6 ข้อวิธีการดูแลน้องหมาน้องแมวหลังจากการผ่าตัดทำหมันนะคะ ข้อแรกค่ะ สังเกตอาการแล้วก็ดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าหลังจากการผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีอาการมึนงงหรือว่าสลึมสลือจากการวางยาได้ค่ะ ข้อที่2นะคะ ป้องกันอย่าให้แผลเปียกค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ ป้องกันไม่ให้น้องหมาน้องแมวเลียหรือแทะแผลค่ะ ควรใส่ปลอกคอกันเลีย หรือว่าเสื้อกันเลียแผลค่ะ ข้อที่4นะคะ จำกัดบริเวณไม่ให้น้องหมาน้องแมวกระโดดหรือว่าวิ่ง เพราะมีโอกาสที่ไหมจะหลุดหรือว่าแผลอักเสบได้ค่ะ ข้อที่5นะคะ หากแผลมีความผิดปกติ มีสิ่งคัดหลั่งหรือการบวมแดงมากกว่าปกติ ควรรีบพาไปหาสัตวแพทย์ทันทีค่ะ ส่วนข้อที่6 ข้อสุดท้ายนะคะ ควรพาน้องหมาน้องแมวเนี่ยไปตามนัดตั้งแต่การตรวจแผลแล้วก็การตัดไหมค่ะ หากใครชอบสาระดีๆของน้องหมาน้องแมวแบบนี้นะคะ แนะนำให้กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยค่ะ